เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบในส่วนของตัวระบบ HDC ก่อนเลยนะครับ ควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันนะครับ กรณีเพื่อนๆไปเจอในเส้นทางที่ทางลาดชันนะครับ เช่นลงเขาหรือ อะไรประมาณนี้ครับ เราจะใช้ระบบเขาช่วยนะครับ ตรงนี้นะครับในปุ่มของตรงนี้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เรากดปุ่มรอไว้ก่อนเลยนะครับ แต่ถ้าอยู่ในทางปกติเนี่ยเขาไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วครับ ปกติ แต่ว่าถ้าเป็นเจอในทางลาดชันนะครับ แนะนำครับยิ่งชันยิ่งดีนะครับ ยิ่งทิ่มหน้าทิ่มลงนี่ยิ่งดีเลยนะครับ วิธีการเนี่ยเราสามารถปล่อยเบรกกับคันเร่งได้เลย ปล่อยลอยๆไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวระบบรถเขาจะทำงานเองนะครับ ขับง่ายครับ ลูกค้าหรือเพื่อนๆก็แค่ควบคุมพวงมาลัยอย่างเดียวนะดูนะครับ ดูทางชันนะครับ บอกได้เลยนะครับนี่ค่อนข้างชันนะครับ โอเค เราจะลองจากการปล่อยเบรกแล้วนะครับปล่อยเบรกนะครับ ระบบทำงานแล้วนะครับ สัญลักษณ์ของตัว HDC ก็จะกระพริบกระพริบนี่คือทำงานแล้วเห็นไหมครับ ขับง่าย เพื่อนๆแค่ควบคุมพวงมาลัยทั้งที่ทางชันขนาดนี้นะครับ โอเคครับ ก็จะทำให้เพื่อนๆนะครับ ขับรถหรือควบคุมรถได้อย่างปลอดภัยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ครับทีนี้มาดูระบบอีกหนึ่งระบบต่อไปนะครับ ในส่วนของ HAS นะครับ ช่วยออกตัวในทางลาดชันนะครับ ว่าใช้ยังไงนะครับ แล้วใช้ตอนไหนนะครับ โอเค ไปเลย ยกตัวอย่างเหมือนเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวห้างเนาะมาเที่ยวห้างนะครับ พอเราขับมาถึงเจอทางขึ้นนะครับ โอเคครับ ยิ่งชันนะครับ ยิ่งดีเลยนะครับ ชอบนะครับ Extender ชอบนะครับ โอเคเราขับขึ้นไปนะครับปุ๊บ อ่ะกรณีสมมุติเราไปเจอรถติดอยู่ด้านหน้านะครับ เราจะต้องจอดแบบนี้นะครับ จังหวะจอดเนี่ยจากสถานการณ์จากความชันขนาดนี้เมื่อเราปล่อยเบรกทันทีปุ๊บยังไงรถไหลแน่นอน อาจจะมีอาการตกใจจากคนที่ มีความรู้สึกว่า รถมันไหลอะไรแบบนี้นะครับ แต่รถเราเนี่ยมีระบบ HAS นะครับย้ำอีกทีในส่วนของระบบช่วยออกตัวในทางลาดชัน วิธีการทำงานเขาจะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าเราปล่อยคันเร่งออกจากเบรกปุ๊บรถเขาจะเบรกไว้ให้อีกประมาณ 3 วินะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตลองให้ดูเลยนะครับ ปล่อยเบรกครับ เห็นไหมครับรถไม่ไหลนะครับ รถไม่ไหล มันจะเริ่มไหลก็ตอนเมื่อหลังจากวินาทีที่ 3 ถัดไปแล้วนะครับความหมายของมันก็คือถ้าเราปล่อยเบรกปุ๊บ ความเป็นจริงเราจะต้องเหยียบคันเร่งเลย มันจะทำให้รถออกตัวได้ โดยที่ไม่มีอาการตกใจนะครับเนี่ยครับโอเคก็ออกตัวปกติ นะครับ เราก็จะขับรถง่ายขึ้นนะครับ สบายๆนะครับ ความปลอดภัยมานะครับสำหรับระบบนี้นะครับ ระบบนี้นะครับแจ้งอีกทีนะครับ ไม่ต้องกดปุ่มอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ สามารถใช้งานได้เลย บอกแบบนี้เลยครับ รถ MG ที่เห็นอยู่เนี่ยมีทุกคันครับผม เป็นไงครับกับฟีเจอร์ 2 ฟีเจอร์เด่นนะครับ ที่เอามาให้ชมและก็ทดลองกันนะครับ กับเจ้า MG Extender คันนี้นะครับผมเพื่อนๆสนใจนะครับ อยากลองอยากทดลองหรืออยากมาดูตัวรถจริงนะครับ อย่าลืมนะครับที่โชว์รูม MG Able เท่านั้นนะครับ ขออนุญาตแจ้งราคาก่อนเลยนะครับสำหรับเจ้า MG Extender คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 889,000 บาท เท่านั้นนะครับ อยากให้เพื่อนๆนะครับมาทดลองขับนะครับที่ MG Able ของเรานะครับ ไม่ใช่เพียงแต่ Extender คันเดียวเท่านั้นนะครับ ดูโดยรอบนะครับของเรานะครับ เรามีรถนะครับหลากหลายนะครับ ทุกรุ่นนะครับ พร้อมให้ลูกค้ามาดูมาชมและทดลองขับนะครับ กับทีมงานนะครับ ฝ่ายขายที่น่ารักทุกคนนะครับของเราเลยนะครับผม โอเคครับ วันนี้ครับทางเอิร์ธก็ต้องขออนุญาตนะครับ ขอตัวลาไปก่อนขออีกนิดนึงนะครับ อ้อมอกอ้อมใจนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ช่อง Able Motor Group ของเราด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับข่าวสารหรือว่ารีวิวในรอบถัดไปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับกับ Earth MG Able วันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย